เออเขาก็เข้ามาตั้งรอ
นั่นทหารทั้งนั้นเหรอ
อืม นักภาคภาค ไปเอง ไม่ได้หันสักเตี้ยเนาะโอ้ยพอแรกมือถือมือถือเอากับเคยหันสักเตี้ย ส่วนใหญ่เขากับเคยหันกับเตี้ยเด้อจะอีปลักเปลี่ยน หันแต่ในหนัก
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะ รายงานสดค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่บริเวณบ้านช่องแคบในพื้นที่ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ ก็ขณะนี้ทาง DKBA นะคะคุณผู้ชมกองกำลังของทางฝั่งเมียนมาก็กำลังจะส่งตัวในส่วนของเหยื่อการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นชาวต่างชาติจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ กลับมายังฝั่งทางการไทยเพื่อที่จะดำเนินการในการคัดกรองเรื่องของเหยื่อการค้ามนุษย์ ต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ลงก็ไว้หลายกวงหน่อยเมื่อเยอะ แล้วหมอได้ เห็นว่าได้เห็นแล้วบอก วิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กเออวิ่ง
นี่ฝั่งไทยนะคะ ทหารไทยค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศนะคะ ก็ตอนนี้เป็นท่าข้ามที่ ยี่สิบแปด นะคะคุณผู้ชมบ้านช่องแคบตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากเหยื่อการค้ามนุษย์ล็อตนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นล็อตแรกที่ถูกส่งมาในพื้นที่บริเวณท่าข้ามนี้นะคะ ก็ทางกองกำลัง DKBA ได้มีการช่วยเหลือเอาไว้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็มีการนำเสนอสำหรับเรื่องของข้อมูลการเดินทางไปยังฝั่งตรงข้าม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทำงานในพื้นที่เมืองสแกมเมอร์ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้คุณผู้ชมส่วนมากก็จะทำงานอยู่ที่บริเวณบ้านช่องแคบเช่นเดียวกันในเมียวดีประเทศเมียนมานะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะ มีการเตรียมในเรื่องของรถมารับ
สองร้อยหกสิบเขาบอกแต่มันจะ ใช่เมื่อกี้นี่ทหารทั้งนั้น ทหารฝั่งโน้นทั้งนั้นไม่ใช่คน ทหารแต่มันล้อมดูมันหลอกคนแล้วกัน เรียบเบาๆ เยอะไม่ใช่ว่าน้อยๆหรอก ฝึกแต่ละวันเสียงดังลั่น
ซึ่งนี่ก็ถือเป็น ล็อตที่มีการปล่อยมาล็อตแรกหลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการในการ กดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะคุณผู้ชมว่าจะเป็นการตัดน้ำ การงดส่งน้ำมันแล้วก็ในเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งทาง กองกำลัง DKBA ของทางเมียนมาเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการให้การช่วยเหลือนะคะสำหรับเหยื่อเหล่านี้แล้วก็เมื่อวานนี้ทาง รอง ผู้บัญชาการทหาร DKBA นะคะ พลตรีซอสวยวะก็มีการเปิดเผยนะคุณผู้ชมว่า เอ่อ ไม่ทราบว่าในพื้นที่เนี่ยมีในเรื่องของการค้ามนุษย์สแกมเมอร์ต่างๆแต่ว่าก็ยืนยันจะกวาดล้างในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ซึ่งก็ได้บอกไปทางเหยื่อ ชาวต่างชาตินะคุณผู้ชมว่าให้มั่นใจว่าจะส่งกลับประเทศต้นทางซึ่งก็ต้องผ่านทางประเทศไทยไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองต่างๆแล้วก็บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะปลอดภัยแล้วก็จะถูกส่งตัวในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็คือวันนี้ โดยที่บ้านช่องแคบนะคะคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามของทาง ฝั่งไทยเนี่ยก็จะตรงข้ามกับทางตำบลพบพระอำเภอพบพระนะคะซึ่งก็ชื่อว่าบ้านช่องแคบเหมือนกันทั้งสองฝั่งก็ จะมีในเรื่องของแหล่งอาชญากรรมนะคะสแกมเมอร์ต่างๆซึ่ง ขณะนี้เนี่ย เหยื่อทั้งสองร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยคุณผู้ชมบางส่วนที่มีการเปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะก็ระบุว่า โดน หลอกลวงมานะคะเพื่อที่จะให้มาทำงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดแต่ว่า เมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยก็ถูกนำตัวข้ามไปยังฝั่งเมียนมาแล้วก็หลอกให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเงินต่างๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีในเรื่องของการให้เงินเดือนตามที่มีการตกลงกันไว้อีกทั้งยังโดนทุบตีทำร้ายร่างกายใช้แส้ฟาดแล้วก็รวมไปถึงใช้ กระบองไม้ซึ่งเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมในการทุบตีด้วยเมื่อวานหลายท่านถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไป ดูได้นะคะคุณผู้ชมที่บริเวณหน้าเพจเราจะมีข้อมูลที่เรารายงานไปอยู่เมื่อวานนี้แต่ว่าพวกรูปภาพแบบคุณผู้ชมไปย้อนดูได้นะคะเพราะว่าบาดแผลที่มีการตรวจพบเนี่ยก็คือมีการฟกช้ำหลายจุดเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ที่หลังจากที่ข้ามมาทางฝั่งไทยเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องดูในเรื่องของการคัดกรองนะคะเข้าสู่กระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม คัดกรองเรื่องของเหยื่อค้ามนุษย์ต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ฝุ่นนะ ลมอ่ะ
ก็เดี๋ยวคาดว่าจะมีการนำตัวเหยื่อมานะคะ นี่เป็นล็อตแรก ล็อตใหญ่ สองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ คุณผู้ชมเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยชาวฟิลิปปินส์ ยี่สิบหก คน บังกลาเทศ สิบสาม บราซิล สอง คนค่ะ เนปาล หนึ่ง คน เคนยา สามสิบสาม คนลาว สิบเก้า คนนะคะ เอธิโอเปีย สี่สิบหก คนค่ะ ปากีสถาน สามสิบเอ็ด คน แทนซาเนีย หนึ่ง คน ศรีลังกา หนึ่ง คนค่ะ ยูกันดา สอง คน และประเทศไต้หวันอีก สี่ คน ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะคะ คุณผู้ชมต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง เอ็น อาร์ เอ็ม ต่อไปนะคะ สำหรับเรื่องของการเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าบางส่วนเองเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของความเต็มใจที่จะเดินทางไปทำงานนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในเรื่องของการเดินทางไปทำงานเนี่ย คุณผู้ชมก็จะมีข้อมูลออกมาว่าแต่ละท่านเนี่ยที่มีการเปิดเผยเอาไว้นะคะ คุณผู้ชมก็จะทำงาน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง และมีเวลาพักต่อวันเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีวันพักนะคะ แล้วก็ไม่ได้ในส่วนของเงินเดือน แต่ว่าถ้าหากว่าทำได้ดีตามเป้าเนี่ย คุณผู้ชมก็อาจจะมีเงินเดือนให้ สามพัน บาท ห้าพัน บาท หรือว่า แปดพัน บาท เป็นครั้งคราวนะคะ ซึ่งก็ไม่เหมือนกับตอนตกลงที่มีการ offer เสนอมาให้มาทำงานยัง เอ่อ ในพื้นที่นะคะ คุณผู้ชม
สี่โมงแล้วอ่ะ ฮ้อนเหรอสู้ตาย
เราก็ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดนะคะ หลายจุดเราก็ไป
เราสู้ตายเราไม่กลัวร้อน
ลงพื้นที่ให้คุณผู้ชมดู เอ่อ บรรยากาศนะคะ แล้วก็มีการสรุปรวมเป็นภาพถ่ายด้วยนะคะ คุณผู้ชมในหลายพื้นที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่า เอ่อ อยู่ติดกับชายแดนไทยมากๆนะคะ มีเพียงแม่น้ำเมยที่กั้นเอาไว้ ซึ่งก็ไม่ได้มี
เราเป็นคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
ความกว้างมากนักนะคะ คุณผู้ชม วันนี้นอกจากสื่อมวลชนจะมารอติดตามทำข่าวแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่ก็มารอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูคาดว่าอีกสักพักน่าจะได้เห็นในเรื่องของการข้ามกลับมา ตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่เป็นท่าข้ามนะคะ คุณผู้ชมเป็นท่าที่ ยี่สิบแปด ในพื้นที่ เอ่อ บ้านช่องแคบ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตากนะคะ วิธีการข้ามก็จะมีในส่วนโป๊ะของเรือที่ เอ่อ ห้อยเป็นสลิงไว้ ไว้ดึงข้ามไปข้ามมานะคะ ตรงนี้เนี่ยส่วนมากจะข้ามเป็นในเรื่องของสินค้าเกษตร แล้วก็พวก เอ่อ ของที่ไว้ก่อสร้างอะนะคะคุณผู้ชม พวกปูน รถปูนต่างๆ ตั้งแต่เช้าที่เห็นก็คือข้าม ไปส่งของที่ฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น เอ่อ แหล่งสแกมเมอร์ ใหญ่เป็นอันดับสาม รองจากชเวโกโกแล้วก็เคเคปาร์คนะคะ คุณผู้ชมสำหรับที่บริเวณบ้านช่องแคบ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ถ้าเข้าไปด้านในอีกเนี่ย ก็จะพบว่ามีบ้านช่องแคบที่ เอ่อ เป็นแหล่งสแกมเมอร์แห่งใหม่ที่อยู่กลางหุบเขาอีก ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยภาพไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีในเรื่องของการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องแล้วก็พื้นที่จุดนั้นเนี่ยเป็นที่แน่ชัดนะคะว่าไม่ได้มีทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยแล้วก็เรื่องของการส่งไฟฟ้าจากไทยข้ามไปอย่างแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ริมชายแดนบริเวณนั้นที่เราพบ แหล่งอาชญากรรมสแกมเมอร์แห่งใหม่คุณผู้ชมไม่ได้มี หมู่บ้านอยู่นะคะเป็นพวกสวนข้าวโพดสวนไร่ของทาง คนในพื้นที่นะคะคุณผู้ชม ก็ก่อนหน้านี้ช่วงสองวันที่แล้วมี ชาวเคนยานะคะคุณผู้ชมที่หลบหนีออกมาจากในพื้นที่ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการ สอบถามนะคะแล้วก็จะส่งตัวไปเข้าสู่กระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม เพื่อคัดกรองเรื่องของเหยื่อการค้ามนุษย์ต่อไปซึ่งเขาก็มีการเปิดใจนะคะคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์กับทาง The Reporters ด้วยว่า โดนติดต่อนะคะคุณผู้ชม offer เสนองานให้มาเป็นเชฟในประเทศไทยแล้วก็มีเงินเดือนให้ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่อยู่เคนยาเนี่ยเขาก็เป็นเชฟอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจค่ะเดินทางมาที่ประเทศไทยซึ่งก็ต้องมีการจ่ายในเรื่องของค่าเดินทางค่าสมัครผ่านเอเจนซี่ ซึ่งเอเจนซี่เนี่ยคุณผู้ชมคือเว็บไซต์ Unique Global นะคะก็จะต้องจ่าย สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะคุณผู้ชมก็ทันทีที่เดินทางมาถึงเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เอ่อ คนที่มารอรับที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะซึ่งก็จะเป็นการถือกระดาษชูป้ายตามชื่อว่ามารับแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะถูกนำตัวนะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิเดินทางมายังพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและทันทีที่มาถึงคุณผู้ชมก็จะ เอาไปพักไว้ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะในพื้นที่แล้วก็ในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็จะมีคนอีกหลายๆคนที่ คาดการณ์ได้ว่าจะเป็นเหยื่อเหมือนกันเนี่ยรอเพื่อที่จะ ถูก นำตัวข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมานะคะก็ทันทีที่ข้ามไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็มีในเรื่องของ การหลอกนะคะให้ ให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์ต่างๆคอยหลอกลวง ในด้านของคริปโตเคอเรนซีนะคะคุณผู้ชมสำหรับชายชาวเคนยาคนแรกที่ที่มีการพบซึ่งเขาก็ พยายามที่จะหลบหนีออกมานะคะเขามาถึงไทยตั้งแต่ช่วงตุลาคมก็ใช้เวลา สี่เดือนนะคะอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ตัดสินใจที่จะหนีออกมาเพราะว่าโดน